สวัสดีค่ะวันนี้ช่องเบอร์รี่คริสต์มาสนะคะ เบอร์รี่ไปตัดหน้าม้ามานะคะ แล้วเอา น้ำใส่ มันก็เลย ไม่สวยเนาะเดี๋ยวเราจะ ตกแต่งให้มันสวยโดยการใช้หวี ก็พัดลม <laughs> โดยการใช้พัดลมด้วยนะคะเพราะว่าไม่ต้องใส่ไดร์เป่าผมเนาะ วิวแค่ผมหน้าม้าเองเนาะ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็มีกล้องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหวีเลย อุ้ย ดูสิคะทุกคน มันเหมือนอยู่แอร์อะ ถ้าอากาศร้อนอะแล้ว มีเข้าไฟมาเยอะใช้วิธีนี้นะคะ แต่ต้องเสียผม ต้องตัดหน้ามาด้วย โอ๊ย ขี่บะ ได้แม่งไป
ไม่แม่งสิ
ไม่หูกับมึงละ นี่ค่ะคน อุ้ยสวยอะ ตอนนั้นน่ะที่ไม่ได้ใส่น้ำใช่ไหมตอนไม่ชอบอ่ะมันเหมือนอีแวง แต่พอน้ำใส่สวยเลย มีพัดลมด้วยค่ะ เอาเบอร์ ตอนนี้เอาเบอร์1นะคะ เพราะว่ามันจะได้แรง
ชอบถูกกันแล้วหัวนั่งไปเกี่ยวร้องเพลง
เนี่ย ใช่ เบอร์1ถ้าเบอร์3อยากจะร้อนหน่อยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้มีกระจก
แก้ไปแล้วกัน เอาใส่เลย
ตรงนี้มีกล้อง ตรงนี้ก็มีกล้อง
นิดหน่อย
อันนี้เป็นกล้อง ไม่ใช่ อันนี้เป็นกระจก <laughs> ดีทีมันอันนี้เป็นกระจก โอ้ย
หอยแหวงตัวม่วง
นี่น่ากระจก
ตรงนี้เป็นกระจกตรงนี้เป็นกล้อง
ซื้อมากา
ใครอยากตัดเงินเบอร์รี่นะคะ ช่องเบอร์รี่คริสต์มาส พี่แจนนี่ก็ตัดนะคะ แต่พี่คนนี้จะไว้ผมยาวเรา พี่โค พี่แจนนี่ตัดครั้งแรกอะพี่แจนนี่ไม่ชอบ เขาก็เลยอยาก ถึงให้มันยาวๆแล้วเอาขึ้นอันนี้หนีบขึ้นเอานะคะ ของเราชอบอะ แล้วคำยาวก็ตัดตีดตอนนั้นมันเคียงนี้ใช่ไหมคน ที่เราขายอะ ตอนที่เราขาย เซตของอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องกินอาหารสีชมพู1วันนะคะ เออ กินโออิชิได้เพราะว่ามันเป็นสีแดงถ้าเราเป็นสีชมพูแดง
ฮ้อน เนี่ย
เดี๋ยวกิน โออิชิได้ เป็นน้ำชาเนาะ
หางูเลย
โออิชิเป็นน้ำชา แล้วก็กินโออิชิตันได้ กินอะไรได้อีก
แม่เสื่อม
ป๊อกกี้ได้
เสียบอะไรเนี่ย
แล้วก็มัชเมลโล่ได้
ร้อยหนึ่งแล้วมอง
แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้
เหนื่อยนะ
หรือว่าขนมปังทาแยมอ่ะ
เหนื่อยเลยนะ เสาหอนแล้ว
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ค่ะ
ตูกัน
เดี๋ยวแห้งเราจะให้ดูอีกที ตอนนี้ค่ะก็แห้งแล้ว ใส่ไดเป่าผมดีกว่าเยอะ แบบนี้อ่ะ ฉัน
ที่มันติดตามกับคนปะ
กินสิ ไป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 ซื้อเลย
สองหาแล้ว
ก็ไปสิ คุณยายจะซื้อ ขนมเส้น2,000 บาทจ้ะ ชื่องบอะไรก็หมายรู้เนาะเนาะเนาะ ไปซื้อสิ
หาไปซื้อ
ซื้อเองไม่ได้ไง คนถ่ายคลิปอยู่อย่าว่าวลาวสิ เขาเป็นคนอีสานลูกครึ่งลาว
เริ่มไปเก็บบักพริกแล้วไปไล่สดให้ได้ด้า
นะคะ
เสื้อ
ไม่เกี่ยวกับไปไล่สดก็ไปซื้อ
ฉันก็ไลฟ์ไงตอนนี้ฉันลงแล้ว
บ้า
เราคนอะ สิว่าวลาวเห็นยังก็หมายลูกคนยังถ่ายคลิปอยู่เนาะ
มันยังถือว่าการแจก เติมทุกโมง
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปกินของจริง แต่ให้เสร็จก่อนนะคะ3 ชั่วโมง ขอได้อยู่นะ3 ชั่วโมงเสร็จ
ยังหมดเลย
เปิดแห้ง เปิดแห้ง
ไปค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูปิ้ง
คะแนน 500 มันเหมือนเขาแห้ง อาชี เจ๊
เสร็จแล้วนะคะ
ซื้อบัตรเติมเงินให้ได้ไหม
ตอนนี้เสร็จแล้ว ไม่
เจ๊ เอาอีนี้น้อยนี่เป็นยังไง
ใครอ่ะ
ดูสิ โอ้ลูกเอ้ย ไม่ใช่
โอ้
ลูกนะ
ย อันนี้นะคะอยู่บ้านยายแป๋ว
เอาลงมานี่นาที
ยายแป๋วใช้อะไรก็ไม่
ถ้าหอนเด็กน้อยตกจากรถ คอเกือบหักขา
เดี๋ยวขอขับรถกันนะคะ
ซี่ไปซื้อบัตรเติมเงินให้ตู้ได้ ดูสิ
ซื้อที่บิ๊กซี ไปสิ ไปสิ
มันไม่ใส่กูนี่นะ
เธอก็ไปสิ ฉันถ่ายคลิปอยู่นะ ตอนเนี้ย ไปช่างสิไม่ใช่ชีวิตฉัน แต่ลูกอมกินไม่ได้อะ ได้เขา ดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
เสื้อแบบนี้งามเลย ซื้อมานุ่งใส่สี สีไม่ทางงาม เสื้อนี่งามเลยค่ะได้ปะ
วอลลี่มาแล้ว
ที่จริงเอาลงปะ
ไปค่ะเดี๋ยวเบอร์รี่เช้าไป ไปนะคะคุณแม่ขับรถ นั่งรถ
เอาแต่เลขมาเว้ยมีบานคนจนตีนนี่ ประธานมึงซื้อบ่ออก
ไม่ใช่ เดี๋ยว ไม่ได้เอาคันนี้นี่ว่ะ ว่าแล้วทำไมรถคุณแม่ ไป เอาไปซื้อของกิน